แจกคอนเทนต์สำหรับ ร้านอาหารตามสั่งนะคะ เริ่มต้นนะวันนี้เมย์ใช้ ChatGPT นะคะ ก็คือ เอ ไอ นั่นแหละนะคะ มาสร้างแคปชั่นค่ะสำหรับคอนเทนต์แหละ คอนเทนต์สำหรับร้านอาหารตามสั่งเนาะ ก็อาจจะยังงงๆนิดนึง คือไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะคะ ก็เลยลองใช้ ChatGPT นะคะ ด้วยการโยนคำถามไปว่าขอคอนเทนต์สำหรับร้านอาหารตามสั่งหน่อย อ่า เสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็เออเห็นอันที่น่าสนใจก็คือเมนูแนะนำ คราวนี้เมย์ก็พยายามจะขอรูปนะคะ จาก เอ ไอ ให้เขาช่วยสร้างรูปเมนูแนะนำหน่อย แต่ว่า เอ ไอ ไม่เข้าใจ เออ เมนูอาหารไทยอะไรเงี้ย เขายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ เรา เราอาจจะต้อง อ่า ให้คอป อ่า เขาเรียกว่าป้อนคำสั่งที่ถูกต้องมากกว่านี้นะคะ เมย์ก็พยายามลองแล้วลองอีกแหละ ก็บอกว่าเออขอเมนูอาหารตามสั่งน่ากิน ก็ยังไม่เข้าใจอีกนะคะ จริงๆ เอ ไอ เนี่ยคือเขาเรียกว่า อ่า เทคโนโลยีตอนนี้มันสำคัญแหละ แต่เราเองอ่ะเราก็ต้องศึกษาไปกับมัน แล้วเราก็ต้องใช้ เมย์เนี่ยเมย์ก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มีคอร์สที่สอนมากมายนะ บาง บางอย่างอ่ะเมย์ก็ลงคอร์สเรียนแหละ บางอย่างเมย์ก็ไปดูคอร์สฟรี คลิปฟรีที่อยู่ใน ในช่องแอปแดงเนาะ หรือว่าใน ใน อ่า แอปดำ ตอกๆก็ ก็มีเยอะนะ เออ ลองทำดู ลองใช้ดูนะ แต่ว่าเมย์เองเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรสำเร็จรูปนะคะ ใครที่แบบอยากได้ตัวแคปชั่นนี้หรือว่าคอนเทนต์นี้อ่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนข้อมูลได้อ่ะ เมย์อยู่ข้างล่างนะ เลื่อนลงไปอีกนิดนึง เมย์ก็แจกฟรีนะ ลองไปดูเลย แล้วเมย์ก็พยายามคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้านะคะ ก็จะทำ อ่า แคปชั่นคอนเทนต์ที่แจกฟรีสำหรับร้านอาหารต่างๆนะ ไว้ให้ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แล้วก็ถ้า ถ้ามีคนแบบผลตอบรับดีๆอ่ะ ก็จะทำให้ทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าก็ลองเลื่อนดูนะคะ เมย์ก็จะทำให้ทุกวันแหละนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว เออ อยากได้แคปชั่นนี้อ่ะ ทำไงก็เลื่อนเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ copy ได้เลยนะ นี่ตอนนี้เมย์ก็เป็นขอรูปโต๊ะอาหารไทย เออ อันเนี้ยรู้สึกอันเนี้ยโอเค พอเป็นแคปชั่นบอกว่าขอรูปโต๊ะอาหารไทยเนี่ยเหมือนได้ <laughs> มัน คือเห็นไหมพอมันสร้างภาพมันก็จะแบบใช้เวลานานนิดหน่อยในการประมวล อ่า เห็นปะ เออ ไอ้รูปเนี้ยเมย์ชอบ เมย์ว่ามันน่าจะเป็นร้านรูปร้านอาหารที่ดีอะ เห็นปะ เออ พอซูมซูมอะไรก็มันก็จะมีคำว่าบันทึกนะคะ ถ้าใช้ ChatGPT นะ มันก็จะมีบันทึก แต่ว่าอันเนี้ยถ้าจะใช้ ChatGPT สำหรับสร้างรูปหรือ generate รูปเนี่ย จะต้องเสียเงินนะคะ อยู่ที่ประมาณเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็อันนี้เมย์ทำให้แล้วอ่ะ ก็ของเมย์ไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะ หรือว่าถ้าใครอยากได้รูปแบบนี้ปริ้นก็สามารถสั่งปริ้นที่เมย์ได้นะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็ขอแคปชั่น อ่า ขอแคปชั่น เห็นไหม เขาก็จะบอกว่าขอแคปชั่นได้เลยครับ นี่คือแคปชั่นโปรโมทร้านอาหารนะ คราวนี้เมย์โอเคละ เมย์ก็กดคัดลอกไว้เลยเรียบร้อย แล้วเมย์ก็เอาไปโพสต์ในช่องทางโซเชียลต่างๆของเมย์นะคะ อันนี้เราก็ไปสามารถทำเองได้เลยนะ ก๊อปของเมย์อะไปเลยนะคะ ก็เอาไปรูปไปโพสต์ เสร็จแล้วเมย์ก็กดวางให้ อ่า แล้วเมย์ก็แจกฟรีแหละ อันนี้ก็จะใช้แฮชแท็กนี้นะคะ ในการทำนะ ก็กดเลื่อน เลื่อน เลื่อนลงมาดูอะ แต่ว่าอันนี้พอเมย์โพสต์แล้วเนี่ย เมย์รู้สึกว่าเอออยากได้รูปที่เป็นแบบ เป็นรูปๆด้วย เป็นจานเมนูอาหารตามสั่งด้วยอะไรเงี้ย เมย์ก็เลยไปทำเพิ่มนะคะ อันนี้ก็ อ่า เนี่ยเห็นไหม เมย์ก็มาโพสต์โพสต์ให้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเมย์กดถัด อ่า กดรูป ลองเช็คเช็คนิดหน่อย อันนี้ลูกค้าตรงที่เมย์วงเล็บไว้ลูกค้าก็ไปแก้เองได้เลยนะคะ ก๊อปแล้วก็ไปวางได้ นี่ก็เป็นรูปแหละ ใครที่มีแบบ ใครที่มีรูปหน้าร้านอะ สามารถเอารูปหน้าร้านของตัวเองอะดีกว่า แต่ว่าใช้แคปชั่นของเมย์ได้ เพราะเราขี้เกียจเขียนไง แล้วก็ใช้ แล้วก็กดโพสต์เรียบร้อยนะคะ ก็เช็ค เช็คนู่นนี่นั่นนิดหน่อย ว่าโอเคหรือยัง เมย์ก็จะมีคลิปที่เมย์สอนทำให้ทุกๆวันแหละค่ะ โอเค ลองดู ได้ไหม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ได้แหละ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแคปชั่นแจกฟรีนะคะ ก็มันจะอยู่เริ่มตั้งแต่คำว่ายินดีต้อนรับอะ ลูกค้าเอาไปแล้วก็ไปแก้ๆเอานะคะ แล้วเมย์ก็เอามาโพสต์ในช่อง TikTok ของเมย์ด้วยนะคะ อันนี้คืออะไร กดผิด อ๋อ กดผิด อ่ะ เข้าไปที่ช่อง TikTok ของตัวเองนะคะ แล้วก็กดบวก อันนี้ทุก คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ง่ายๆ ก็กดเข้าไปนะคะ เพิ่มไปหนึ่งรูป ก็แคปชั่นวาง ง่ายมาก ง่ายจริง แค่นี้เองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยพอเมย์ทำเสร็จแล้ว เมย์รู้สึกว่า เอ้ย รูปมันโล่งไปอะ เมย์ก็เลยมาทำรูป เห็นปะ มัน มันได้แค่รูปเดียวอะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันยังไม่โอเค ไม่ใช่ว่าไม่โอเคแหละ ก็คือสามารถทำเพิ่มได้อีก เมย์ก็เลยไปทำตัวรูปเพิ่ม generate รูปเพิ่มเป็นเมนูอาหารต่างๆ จริงๆ อันนี้เดี๋ยวไปทำเป็นคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ ลูกค้าจะได้ไม่งงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอปิดคลิปนี้แค่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามไว้ เดี๋ยวเมย์จะสอนวิธีการ generate รูปนะคะ ว่าเอออยากได้เป็นรูปเมนูต่างๆทำอย่างไรนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ แล้วก็เรายังไงเราเจอกันนะคะ กับเมย์เมซินีทิกันทานะคะ กับป้าย NN Printing ป้ายร้านที่จะทำให้คุณรวยนะคะ